ก็อันนะผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้แล้วก็อยู่กันในรีวิวของใหม่นะ จะเป็นชุดการ์ด Buddyfight ก็เป็นวันนี้เราจะมารีวิวของ Buddyfight X2 SS 01-2 นะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 11 นะ หลังของ 3 กล่องนี้ออกมาแล้วนะ3 2 วันแน่1วันนะ ของออกวันที่ 10 วันนี้วันที่ 11 นะ คลิปนี้อาจจะลงวันที่ 11 ไม่ก็ 12 นะ จะมี 3 กล่องนะ ก็จะมี X2 SS 01-1 X2 SS 01-2 นะ แล้วก็นี่นะ X2 SP นะ เราก็จะมารีวิวกล่องนี้เลย ผมได้ทำการซื้อมาทั้งหมดกล่องนี้นะ ซื้อมา 4 กล่อง เห็นเขาบอกว่าจะมี flag แถม flag แบบ flag สุ่มนะ ว่าจะเป็นฟอยล์แถมให้ด้วยนะ ไม่รู้นะว่าเราจะได้หรือเปล่านะ แล้วก็มาเริ่มแกะกันเลยนะ deck นี้จะเป็นชุดการ์ดพร้อมเล่นนะ มีเบอร์ตามนี้นะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่กล้องโฟกัสนี่ประมาณนี้นะ มาแกะกันเลย deck นี้จะเป็นของ Dragon Swy นะ นี่ มีสนามมาให้ตามปกตินะ จึ๊บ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 อ่ะ จึ๊บ เป็น background ให้ประมาณนี้ นี่ตัวหน้ากล่องนะ เทพสุริยันสวรรค์พินาศอาซีดากาสุวาน เขาว่ากันว่านะ การ์ดสุ่มอยู่หลังกล่องนะ มาดูกันที่ใบแรกนะ เป็น art buddy rare นะ เทพสุริยันสวรรค์พินาศอาซีดากาสุวาน เราเคยอ่าน skill ไว้ใน ส่องของใหม่แล้วนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงตัว i นะตรงนี้ตรงนี้จึ๊กจึ๊กจึ๊กประมาณตรงนี้นะ จะขึ้นให้ใครอยากดูก็ไปดูได้นะนี่ skill ผมจะอ่านให้เฉพาะใบสำคัญสำคัญแล้วกันนะ อาซีดากาซูวาน monster size 3นะ power 10,000 defense 10,000 3 critical นะ call cost นำ monster บนสนามเรา1ใบลงช่อง drop นะ และจ่าย3 gauge เมื่อการ์ดนี้โจมตีจะโจมตี monster ทุกใบในสนามและพลังชีวิตคู่แข่งแทน เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายสำเร็จเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือเรา1ใบ เพื่อ call monster ที่มีคำว่า RC ดากาในชื่อการ์ดไม่เกิน1ใบจากมือหรือกองเราโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะ หากเรา call จากกองสับกองการ์ด เป็น art buddy rare 1ใบนะ แล้วก็นี่ art ปกติ4ใบนะ อันนี้ให้มาเป็น buddy buddy 1ใบนะ ใน deck 4ใบ จึ๊บประมาณนี้ขอคว่ำไปแล้วกันนะ นี่ เศษส่วนหนึ่งของความชั่วทั้งมวล อังกลามมายูเอเลเมนต์4ใบนะ วงวานแห่งมังกรมาร มันเกรูท2ใบ วงวานแห่งมังกรมาร รีเซ็ตแบ็กสเกล ใบนี้เป็นใบ search นะ ใบ search กาเอ็นกับดากอนไดนะ นี่ใส่3ได้3ใบนะ จืบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วงวาน แห่งมังกรมารบราดิออน ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มเกรดนะ ได้มา4ใบเลยนะ ชุดนี้สุดยอดมาก นี่ก็เป็นโซ่นะ ใบนี้เอามาแทน Dark Need Healing ได้นะ ใน deck profile ของ Dragon Eye โปรวากาให้มา2ใบ วงวานแห่งมังกรมาร Future Eater ใครอยากอ่าน skill pause อ่านได้เลยนะครับผม ให้มา2ใบ วงวานแห่งมังกรมาร Abyss Shield Dragon ให้มา4ใบเลยนะ ใบนี้น่าจะเป็นการ์ด เทพมังกรมารแห่งดวงอาทิตย์สีดำ กาเอ็นไซส์10นะ reprint art ใหม่2ใบ จึ๊บ อาซีดากาไดวานะ ให้มา1ให้มา2ใบนะ จอมมังกรมารแห่งจุดจบ อาซีดากา1ใบ มังกรเทพมืด แจมแจมเมอร์ ให้มาทั้งหมด1ใบ มังกรผลึกดำ ลูเซียนแบล็ก สำเนียงมาเต็มเลย ให้มา3ใบ ใช้3เยอะอยู่นะชุดนี้ มังกร จักรพรรดิอุตรภาพ เอวิ ฮิคาย มีดื้อไหมไม่มีหรอกเนาะ ให้มา1ใบ วงวานแห่งมังกรมาร ฟีเอลเตอร์ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม Fielder นะ ไม่ใช่เตอร์ ใช่ Fielder ให้มา2ใบ ร่างแยกแห่งมังกรมาร ฮาริด1ใบ นี่ก็ reprint ของ rare เหมือนกันนะ วงวานแห่งมังกรมาร เดวิลออฟ1ใบ วงวานแห่งมังกรมาร โกไรโอ1ใบ และ2ใบนะ2ใบ ขออภัยด้วย วงวานแห่งมังกรมาร ถือกล้องไม่โฟกัสเนาะ หรือแสงเบาไป ถือแสงอ่ะ แสงอาจจะเบาหน่อยนะ จึ๊บ มันมืดเนาะ นี่ วงวานแห่งมังกรมารโยฟโนซุก1ใบ เรียง จึ๊บ บูเซ่นะ1ใบ โกโกโก1ใบ วงวานแห่งมังกรมารวอง2ใบ วงวานแห่งมังกรมารวามนะ นี่ก็เป็น reprint นะ แล้วก็นี่ใบสำคัญของ deck นะ Destructor นะ วงวานแห่งมังกรมาร Destructor ใช้ความสามารถนี้เธอของเราเท่านั้น เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม หาก flag เราเป็นดราก้อนสวายนะ เราสามารถจ่ายพลังชีวิต2หน่วยนะ เพื่อจั่ว2ใบ ใช้ความสามารถนี้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn ได้แค่ใบเดียวนะ แล้วก็เป็น Dragon Dry นะ ให้มา ประมาณ2ใบนะ อีกใบหนึ่งก็จะเป็น flag นะ มาดูกันว่าเราจะได้ flag foil หรือเปล่านะ จุ๊บจุ๊บ โอ้ ไม่ฟอยล์นะ flag ปกตินี่ นี่คือไม่ฟอยล์นะ ให้ดูความสวยสด งดงาม นี่ ได้มัน Dragon Dry 2ใบนะ flag อีก1ใบ นี่ประมาณนี้นะสำหรับ SS deck พร้อมเล่นนะของ Dragon Swy ทีนี้เราก็จะมาแกะกันทุกกล่องเลยนะ มาดูกันว่า เราจะได้ flag foil หรือเปล่านะ โอกาสได้น่าจะต่ำอยู่นะ ส่วนคนที่ได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะ โชคดีมากๆ ใครได้ก็มาเม้นกันหน่อยนะ เม้นอวดอะเม้นอวดอะอยากรู้ว่าใครได้มั้ง อยากรู้ว่ามันจะออกยากแค่ไหนกันเชียว จึ๊บ ยิ่งลุ้นยิ่งกว่าหลังกล่องอีกนะ โอ้ไม่ได้นะ กล่อง2ผ่านไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เรียงไว้เลยนะ สี่กล่องเอาออกขออนุญาตเอาออกนะ มันกินพื้นที่มากๆเลย คลิปนี้จะแบ่งไว้คลิปละวันนะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่มีคลิปจะลงด้วย จะลงคลิปละวันละกันนะ คลิปอันนี้จะเป็นคลิปแรกนะเพราะว่าคลิปอื่นยังไม่ได้เลยเพิ่งได้ของมาเมื่อเช้านี้นะ จึ๊บจึ๊บกล่องอาจจะสภาพยับเยินหน่อยนะ เป็นที่ขนส่ง จึ๊บจึ๊บอ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะจึ๊บ หายากยิ่งกว่าหลังกล่องอีกนะจังหวะนี้ ใครคิดว่าผมได้นะก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะว่าได้หรือไม่ได้คอมเมนต์เลยคอมเมนต์เลย คิดว่าได้หรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวก็โอกาสมันยากอยู่นะ น่าจะมี50ใบนะแบบทั้งหมดเลยมีแค่50ใบให้ จึ๊บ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  จึ๊บ ไม่ได้นี่เป็นอาร์ปกติเนอะ แล้วก็กล่องสุดท้าย จึ๊บ จึ๊บ ไม่ได้นะอดไปนะสำหรับแฟกนี่ ยิ่งหายากยิ่งกว่าหลังกล่องอีกนะ จึ๊บอ่ะนี่ ก็สำหรับคลิปนี้นะจะเป็น ชุดรีวิวชุดการ์ดของใหม่นะ BFT X2 SS01-2 นะของ Dragon Swy ก็มีแค่นี้แหละสำหรับใครอยากดูคลิปส่องของใหม่ก็ดูขึ้น ดูย้อนหลังได้นะเดี๋ยวจะขึ้นตัวไอมาให้ตึ้งๆมาตรงนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม แล้วก็ เร็วๆนี้อาจจะมีกิจกรรมแจกของนะ ถ้ามี sub ถึง100 sub ก็ช่วยๆกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งก็ให้หมดเลยแต่อย่ากด dislike กับกด unsub ก็พอ เราอย่างที่เราบอกมานะเราจะลงแค่ คลิปละอย่างนี้ก็จะมีอีกนี่มีนี่ จึ๊บนี่เรามีนี่อีกนะ จึ๊บแล้วก็มีนี่ X2 SP อีกนี่ กล้องลวงกล้องลวง อันนี้เรามีประมาณนี้นะ มีอีกอย่างละหลายกล่องเลยเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดในคลิปหน้าทีหลังนะสำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบายเดี๋ยวเราจะมี deck profile แล้วก็สวายให้ไปละบาย